สวัสดีค่ะ เรายังอยู่กันที่ตอนที่ เก้า วี ไอ พี คลิปนี้เราจะมาพูดถึงอาการที่เกิดจากการใช้สมุนไพรจันทร์สว่าง ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆว่าอาการก่อนสวย หน้าของเราก็จะเฮอบวม แดงแล้วก็ลอก ซึ่งอาการหน้าแดง อาการหน้าลอกเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่เราไม่ค่อยมั่นใจแค่นั้นเวลาพบเจอผู้คน แต่ก็จะมีอาการข้างเคียงอีกเล็กน้อยนะคะ นั่นก็คือแสบหน้าแล้วก็คันหน้า อาการแบบนี้จะทำให้เรารู้สึกนะคะไม่สบายใจไม่สบายหน้านะคะความรู้สึกแสบหน้าอาจจะทำให้เรากังวลไปว่าหน้าของเราเอ่อจะไหม้ไหมหน้าของเราจะพังไหมหน้าของเราจะบางไหมเป็นความรู้สึกที่เรากลัวไปเองนะคะกลัวไปเองจากการใช้สมุนไพรจันทร์สว่าง ซึ่งจริงๆสมุนไพรจันทร์สว่างเนี่ยปลอดภัยนะคะไม่หน้าไม่พังหน้าไม่ไหม้แล้วหน้าไม่บางด้วย ถ้าเราใช้ถูกวิธี และอาการคันหน้าจะทำให้เรารู้สึกนะคะ กังวลใจหรือบางคนอาจจะไม่สบายหน้านอนไม่หลับ หรืออาจจะ รู้สึกว่ากังวลที่มือจะไปเกาหน้าหรือเปล่าจะทำให้หน้ากรังหรือเปล่านะคะพูดง่ายๆก็คือทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดนั่นเอง ซึ่งอาการแบบนี้นะคะมีข้อเสียนิดหน่อย แต่ถามว่ามีข้อดีไหมข้อดีเขาก็มีนะคะเวลาที่เรารู้สึกแสบหน้าขึ้นมา นั่นหมายความว่าเป็นการกระตุ้นเตือนเราแล้วนะคะเป็นการส่งสัญญาณว่าหน้าของเรารับยาแล้ว หน้าของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงไปยังไงแล้ว นี่คือข้อดีของอาการนะคะแต่ถามว่านะคะอาการแบบนี้นะคะมันจะส่งผลอะไรกับคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะบางคนก็อาจจะ รู้สึกว่าไม่ชอบและนี่ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนไม่อยากผลัดเซลล์ หรือบางคนอยากหายจริงๆ แต่ก็ไม่ชอบอาการแสบอาการคันก็จะเลื่อนนะคะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะทำให้หน้าของเราหายช้าลง แล้วก็มีบางคนที่ทนไม่ได้จริงๆก็ล้มเลิกการผลัดเซลล์ไปเลย ยิ่งสุขจะบอกว่าจริงๆแล้วจันทร์สว่างเขามีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดอาการแสบและลดอาการคันด้วยนะคะแต่ขออนุญาตไม่ขึ้นภาพนะคะเหมือนเดิมนะคะเป็นความลับของจันทร์สว่างเขานะคะแล้วถามว่าเราจะซื้อผลิตภัณฑ์นี้ได้ที่ไหนก็ซื้อได้ที่ศูนย์จันทร์สว่างได้ทุกสาขาเลยค่ะ ถ้าใครได้ติดตามมาตลอดแล้วก็ดูทุกคลิปทุกคลิปนะจะสังเกตนะว่าพี่ยิ่งสุขมีรีวิวเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆรีวิวคนหายนะคะหายถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไม่ใช่หายแค่ สี่สิบเปอร์เซ็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอามารีวิว คือหายจริงๆเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าคนรีวิวไปเรื่อยๆ คือมีเคสเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นั่นก็เป็นเพราะว่านะคะ แนะนำให้เขาใช้ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ตัวที่ช่วยลดอาการคัน อาการแสบ ทำให้น้องๆเขาขยันผลัดเซลล์มากขึ้น พอน้องเขาขยันผลัดเซลล์บ่อยขึ้น ก็จะทำให้เขาหายเร็ว พี่ยิ่งสุขก็จะมีเคสรีวิวมาให้ดูเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็เปลี่ยนหน้าไปบ่อยๆนะคะ ยิ่งสุขเคยทำคลิปรีวิวไว้ให้ดูแล้วนะคะ ว่าออนไลน์ทั่วไทยอยู่คลิปนึงแล้วนะคะ แต่รอบนี้ก็จะทำขึ้นมาอีก แต่นะมีต่างประเทศด้วย มีคนไทยในต่างประเทศเนี่ยแหละค่ะ ที่รักษาหายแล้ว ออนไลน์เนี่ยไม่ใช่ทั่วไทยนะคะ ทั่วประเทศเลย เดี๋ยวยิ่งสุขมีข้อมูลแล้ว แต่ยังมีในต่างประเทศที่อยู่ระหว่างการรักษาอีกนะคะ เดี๋ยวขอให้เขารักษาให้เสร็จเรียบร้อยให้หายก่อนนะคะ ให้ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วพี่ยิ่งสุขจะมารวบรวมทำคลิปนะ ออนไลน์ทั่วไทยทั่วเทศให้ดู เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามีประเทศอะไรบ้าง การผลัดเซลล์กับจันทร์สว่างเขามีตัวช่วยเยอะมากๆ ตั้งแต่พี่ยิ่งสุขพูดใน part หนึ่ง หน้าของเราลอกไวนะ ใน part ที่สองพูดถึงตัวที่ถ้าหน้าของเรามีขุยนานเกินไป เราสามารถเช็ดขุยออกได้เลย และใน part สามที่ยิ่งสุขพูดอยู่ในคลิปนี้ ถ้าเรารู้สึกแสบหน้าคันหน้า เราก็มีตัวช่วยลดอาการแสบลดอาการคันต่อไปการผลัดเซลล์ก็เป็นเรื่องสนุกไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไป แล้วเราก็สามารถที่จะผลัดเซลล์ได้บ่อยๆมากขึ้น หน้าของเราก็จะหายไวขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ